เพื่อนๆเคยกินกระทกลกไหมครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูกระทกลกนะครับ ที่ขึ้นอยู่ตามชุมชนแล้วก็ธรรมชาติที่นี่นะครับ ผมจะบอกเลยว่างามมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ใครยังไม่เคยเห็นก็ได้ดูในคลิปนี้นะครับ ไปดูกันดีกว่ากระทกรกครับ นี่เลยนะครับ นี่คือกระทกลกนะครับ เห็นหรือเปล่า กระทกลกนี่เป็นอาหารของนกนะ นกชอบมาจิกกินนะครับ จิกกินบริเวณข้างในจะมีเมล็ดนะครับ บริเวณข้างในตรงนี้นะฮะ จะเป็นเมล็ดแต่ว่าผลยังไม่สุกนะครับ ถ้าลูกสุกๆจะเป็นลักษณะสีออกเหลืองๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ นี่นะครับ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะฮะ ที่ขึ้นอยู่ตามป่าแล้วก็ตามข้างๆทางนะครับ นี่คือกระทกลกนะครับ สีเหลืองๆนะครับ เดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะฮะ ครับ กระทกลก ข้างในมีเมล็ดนะครับ เราโยนทิ้งไปแถวๆนี้ฮะ แต่เขาก็จะขึ้นใหม่ จริงๆขึ้นเยอะมากเลยแถวนี้ ขึ้นเต็มเลยนะครับ เขาก็จะเลื้อยไปทั่วเลยนะครับ ท่านผู้ชม ยาวไปเลยนะฮะ แทบจะออกนอกถนนเลยนะครับ เลื้อยไปเรื่อยๆนะฮะ ชาวบ้านไม่ได้ปลูกนะครับ แต่เขาจะขึ้นเองตามธรรมชาติ เกิดจากการที่กินนะครับ แล้วก็โรยเมล็ดไว้บริเวณพื้นที่แห่งนี้นะครับ ทำให้เขาเกิดงอกงามขึ้นมาตามธรรมชาติที่เห็นนะครับ จริงๆเป็นอาหารของนกนะ แล้วนกก็ชอบแบบว่าจิกกินแล้วก็โรยแถวๆนี้นะนะครับ นกเขาก็จะคาบนะครับ คาบเมล็ด แล้วก็นะฮะ ปล่อยทิ้งไว้บริเวณแถวๆนี้นะฮะ เขาก็จะกำเนิดเกิดใหม่มาเป็นผลอย่างที่เห็นนะครับ นี่นะครับ เมล็ดแบบนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็ทิ้งไปได้เลยนะครับ เห็นเปล่าเห็นเปล่ากำลังงามเลยนะครับ ข้างในนะครับ จะเห็นได้ว่ามีต้นกล้วยอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ จะมีต้นกล้วย ต้นกระถิน แล้วก็ตำลึง แล้วก็บริเวณข้างหลังต้นกล้วยนะครับ จะเป็น อ่า จะเป็นต้นผักนะครับ ขึ้นเต็มเรียงรายเลยนะครับ แล้วก็หลังป่ากล้วยนะครับ จะเป็นลำคลอง เดี๋ยวไปดูลำคลองกันดีกว่า ป่ะ น้ำขึ้นหรือยัง ผมว่าน่าจะขึ้นแล้วนะ น้ำ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับ จะลงไปข้างล่างเราเจอยอดกระถิน จริงๆกระถินเนี่ยกินกับส้มตำอร่อยที่สุดแล้ว กินกับหอยนางรมก็อร่อยนะครับ แต่ผมชอบเอามากินกับส้มตำ อ่า ที่ขาดไม่ได้เลยขนมจีนนะครับ จะอร่อยมากนะครับ โดยเฉพาะยอดสดๆอ่อนๆแบบนี้นะครับ และก็มีต้นมะพร้าวด้วยนะครับ ต้นเล็กๆ แล้วก็มีบริเวณนี้นะฮะ ต้นตะไคร้นะครับ ตะไคร้กอ ที่เขาไปทำยำปลากระป๋องอะ เขาก็จะมาตัดนะครับ ตรงโคนมัน เพื่อจะไปประกอบอาหารนะครับ บริเวณที่แห่งนี้นะครับ จะอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำนะครับ ก็คือหลังต้นกล้วยนะครับ แม่น้ำแห่งนี้นะ ก็คือเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่าช่วงน้ำขึ้น อ่ะ ช่วงน้ำขึ้นละกัน เด็กๆก็จะมาเล่นน้ำกันแถวๆนี้นะฮะ แล้วก็มาหาปูหาปลานะครับ อ่า แล้วก็บริเวณฝั่งนู้นเลยนะครับ มีต้นไอ้นี่นะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้กระเฉดนะครับ มีกระเฉดด้วย แล้วก็ อ่า บางคนก็จะมาหา อึ่งอ่าง อ่า อึ่งอ่างนะครับ ก็จะมาช่วงหน้าหน้าฝน จริงๆไม่ใช่หน้าฝนเขาเรียกว่า อ่า ช่วงฝนตกแล้วกัน เพราะว่าตรงนี้ก็ตอนนี้ก็เลยคือยังร้อนอยู่นะครับ อันนี้คือผมจะลงไปข้างล่างนะครับ เราจะเห็นได้ว่าบริเวณด้านล่างนะครับ จะมีต้นกระถินเยอะมาก อันนี้ก็คือต้นกระถินนะครับ เนี่ยเห็นไหมมีเมล็ดด้วยนะครับ เม็ดกระถิน นี่เลย สามารถกินเล่นได้นะครับ เอาไปโรยส้มตำก็ได้ อันนี้ก็คือต้นที่อ่ะผลที่แก่แล้วนะครับ อยู่ด้านบน แล้วก็มียูคาลิป ยูคาลิป ที่เขาไปทำกระดาษอะยูคาลิป ใบมันหอมๆนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับคือต้นพริกนะครับ อย่าเรียกว่าสวนเลยเพราะว่ามีแค่ต้นเดียว <laughs> นี่นะครับ ต้นพริก ต้นพริกเนี่ยชาวบ้านเอามาปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้เพื่อให้ชุมชนแถวนี้ได้กินกัน เนี่ยเห็นไหมกำลังงามเลยนะครับ พริก มีมะเขือด้วยนะครับ เก็บได้ครับ ฟรีไม่เสียตังค์ ไม่เสียตังค์ครับ เก็บได้เลย เก็บกินได้นะครับ เห็นเปล่า เนี่ยเขียวๆเนี่ยพริกทั้งนั้นเลยนะครับ พริก เต็มไปหมดนะฮะ จะกินพริกโชว์ก็คงจะ คงจะไม่สะดวกนะครับ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเผ็ดแล้วทำคลิปไม่ได้นะครับ อ่า นี่เลยนะครับ มะเขือขื่อนะฮะ มะเขือขื่อ มะเขือป่านั่นเองนะครับ นี่เห็นปะ มะเขือขื่อนะครับ เอาไปใส่แกง มันก็จะนัวนัว นัวนัว ตรงนี้ก็เป็นบริเวณแม่น้ำนะครับ เด็กๆก็มาหาปูหาปลาตามภาษาวิถีชาวบ้าน นะครับ ผักกระเฉดอยู่บริเวณนู้นเลยนะครับ ต้องลุยคลองลงไป เดี๋ยววันหลังมีโอกาสจะลุยคลองให้ทุกคนได้ดูกัน เล็กๆนี้นะครับ ก็คือต้นมะเขือ นะครับกำลังขึ้นเต็มเลยนะฮะ ต้นมะเขือนะครับ มะเขือ มะเขือ อันนี้ต้นอะไรใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนดีกว่า นะครับ เนี่ยแพลนกล้องลงไปก็จะเป็นแม่น้ำ ขึ้นไปก็ทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นดีกว่าท่านผู้ชมอันนี้นะครับก็ มีแอปเปิลป่านะครับ อยู่ด้านบนนะครับโอ้แต่เสียดายเอาไม่ได้เอาไม่ถึงต้องใช้กระไดนะครับเอา เห็นไหม เสียดายมากเลยอะดูดิ ซูมใกล้ๆนะครับจะเห็นแบบชัดเจนเลยนะฮะ โอ้โหเต็มเลยนะครับ ธรรมชาติในชุมชนจริงๆนะ อ่ะแล้วผมจะเดินไปไหนเนี่ย <laughs> อ่ะเดินไปแล้วกันนะครับเดินไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็น นี่เลยนะครับกินได้ เป็นผักอีกชนิดหนึ่งนะครับ ใส่แกงนะฮะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผักอะไร มีใบยะนางด้วยนะครับ ขึ้นเต็มเลย เนี่ยอ่อนๆอย่างเงี้ยอร่อยนะกินกับส้มตำนะสุดยอดเลยนะครับกระถิน กระถินริมรั้วของแท้ อันนี้ไม่ใช่ริมรั้วครับริมกระสีริมสังกะสี <laughs> ริมกระสี ริมสังกะสีนะครับ เนี่ย น่าอยู่ไหมครับทุกคน อันนี้เขาจะสร้างบ้านนะครับ จะสร้างบ้านแถวนี้นะครับงบประมาณนะผมบอกเลย ไม่เกินแสนนะครับไม่เกินแสนก็อยู่ได้แล้วหรือถ้าเกินแสนก็หลังใหญ่หน่อยนะฮะ อันนี้ต้นสะเดา สะเดานะครับ ต้นสะเดา เนี่ยอร่อยกินกับน้ำพริกอร่อยมากน้ำพริกที่เป็นถั่วครับ สะเดางามงาม เดินไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเห็นต้นมะม่วงฝั่งนู้นเลยเห็นไหมมะม่วง แล้วก็มีต้น มะดันด้วยนะครับ ต้นมะดัน ต้นมะม่วงอยู่ฝั่งนู้น เห็นต้นมะม่วงป่ะ ซูมไปกันเห็นมะม่วงไหมครับ มะม่วงขึ้นเต็มเลยนะ เก็บได้นะครับไม่มีใครว่าครับชาวบ้านที่นี่เขาใจดีครับไม่ว่า ไม่ว่ากัน ชาวบ้านที่นี่ก็จะอยู่ในบริเวณข้างในส่วนร้านผมก็อยู่บริเวณข้างนอกนะครับเขาก็จะแบบว่า มาซื้อของร้านผมอ่ะเขาจะไปหน้าปากซอยเราก็เจอกันอยู่แล้วนะครับ รู้จักกันนะครับ อ่า อันนี้ก็ มีต้นมะขามหน้าบ้านด้วยนะครับเขาก็จะเก็บกินกันเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์นะทุกคนไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อในตลาดเลยอ่ะเนี่ยเขาเก็บกินกันนะครับ เห็นไหมสุดยอดเลยเนี่ย โอ้โหนะครับเต็มไปหมดมีมันยอดมันก็อร่อยนะครับ เอ้าลุงอยู่นี่เหรอ อยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อ อยู่ตรงนี้เหรอครับ <laughs> ถ่ายคลิปถ่ายคลิป อันนี้มันทะลุออกได้นะฝั่งนี้นะเออ นี่เขาก็เลี้ยงไก่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแมวด้วยเห็นไหมเห็นแมวไหม มีแมวด้วยนะครับแมว เออ <laughs> ไก่ไก่ เนี่ยแหละวิถีชุมชนนะครับ น่าอยู่มากเลยเห็นไหม ดูดิ ปลูกผักกินเองนะครับ มะม่วงมะม่วงเต็มไปหมด ความมะม่วงความ อ่าอะไรอะผัก ผักอะไรวะผัก ทำที่ทำกินกับน้ำพริกอะอ่ามะก่ำมะก่ำ ยอดมะก่ำนะครับมะม่วง เอาละ มาถึงนะครับบริเวณบ้านผมแล้วฮะ หลังสีเทาเข้มอันนี้นะครับ แล้วก็ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ความชาวบ้านนะครับยิ้มทักทาย นะครับ อันนี้ก็คือบ้านยายมีนะครับ ญาติญาติกันทั้งนั้นนะครับ ญาติญาติกันหมดเลยนะครับแถวนี้ นะครับ โอ้เวียนหัว ยังไงก็ นะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับสำหรับการรับชมคลิปในครั้งนี้นะครับ ยังไงก็จะทำคลิปดีๆมาให้ทุกๆคนได้รับชมกันใหม่นะครับวันนี้ก็ตะกุกตะกักนิดนึงนะครับไปที่ชุมชนมันก็จะออกแนวธรรมชาติธรรมชาติหน่อยนะครับอยากให้ดูอะไรที่มันเรียวๆนะครับท่านผู้ชม ไงก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันครั้งต่อไปครับ